อืม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มินจะมากินถั่วงอกดองนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ไม่เน่านะทุกคน คือตอนแรกมินก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันจะเน่าหรือเปล่าอะไรเงี้ย ดองด้วย apple cider นะคะ นี่เลย น้ำยังใสปิ๊งสะอาดหมดจดค่ะทุกคน โอ้ หนักมาก ใครเคยกินแล้วบ้าง อร่อยนะ ถั่วงอกดองอ่ะ กินกับขนมจีนคือ the best ยิ่งเปรี้ยวๆแบบนี้นะ โอ้โห แทนผักกาดดองได้เลยค่ะ นี่เลย อืมกรอบ ยังกรอบปกติทุกอย่างเลยทุกคน อันนี้ ลูกเนียงนะคะกรอบๆเลยค่ะ ลูกเนียงอ่อนๆ อ่อนๆ แบบไม่อ่อนเกินนะคะ เป็นอ่อนกรอบค่ะ นี่เลย แกะมาเรียบร้อยแล้ว ลูกเนียง เทไปเลย กินไม่หมดหรอก วางไว้แถวๆนี้ นี่ข้าวขยำน้ำพริกปลาร้าค่ะ กินกับถั่วงอกดอง อืม ซุปผักกาด butterhead ค่ะ เป็นผัก butterhead กับข้าวมีนะคะ ในตู้เย็นแต่ไม่กินอยากกินผักค่ะ มีไก่ย่างวิเชียรอยู่ ลูกเนียงเจ้านี้หมดแล้วค่ะ เขาขายปีละครั้ง มินเอาไปโพสต์อยู่นะ โพสต์แค่หนึ่งนาทีก็คือหมดแล้วอะ butterhead นี่เป็นผักสลัดนะคะ มินเอามาทำต้มจืด ทำซุป ถั่วงอกดองนะ ได้ขนมจีนนี่คือแบบดีงามเลย ใครที่เป็นห่วงมิ้นเรื่องมิ้นกินลูกเนียงอ่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะมิ้นกินน้ำเกินวันละแปดแก้วค่ะ เป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะมาก ใครที่ดื่มน้ำน้อยๆไม่ต้องกินค่ะลูกเนียง อันตรายจะกินลูกเนียงหรือไม่กินลูกเนียงก็อันตรายคนที่ดื่มน้ำน้อย มิ้นนี่คือ มิ้นอะเป็นคนที่ดื่มน้ำเยอะจนแบบ ต้องซื้อเครื่องกรองน้ำแบบที่แบบกดแล้วก็กินได้เลยอะเพราะอะไรรู้ไหมกรอกไม่ไหวค่ะ ตอนแรกจะต้มไข่ค่ะทุกคนขี้เกียจต้มมิ้นก็เลยตอกใส่ลงไปในอันนี้เลย ซุปผักมิ้นเลยค่ะ ไม่คิดว่าถั่วงอกที่ดองไว้แบบจะกรอบได้ขนาดนี้ โอ้ยแซ่บอะ อร่อยมาก กินซุปเยอะเหมือนจะกินข้าวไม่หมดอะ กินคำสุดท้าย เดี๋ยวจะกินซุป โอ้ยที่สุด อร่อยมาก วิธีดองถั่วงอกนะคะ เดี๋ยวมิ้นลงไว้ให้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ